บทกวีชิ้นนี้ก่อกำเนิดยามรุ่งอรุณฉายที่สนามบินดอนเมืองเช้านี้ ขอน้อมค้อมคารวะแด่ สุวัฒน์ ลุงอุ๊ดสุวัฒน์วรดิลกรพีพร บทกวีชิ้นนี้มีชื่อว่า100 ปีรพีพร เอกบุรุษแห่งมนุษยชาติ เข้ารอบวัฏจักรเคลื่อนผลักการ เสียงภาพแห่งวันวานยังหวานอยู่ ถ้อยอักษรสัมผัสทุกอนูโลกรับรู้ หยัดอยู่ยงคงศตวรรษ ลุ่มลึกเข้าไปในหัวใจคุณ ลุ่มลึกเข้าไปในหัวใจคุณ ยิ้มอบอุ่นอวนอารมณ์ลมพร่างผลัด การเขียนเริ่มเรียนรู้เริ่มแจ่มชัด ในความไม่จำกัดของโมงยาม ยกจิบดื่มยกจิบดื่มคนแก้วแววตาชีวิต คมความคิดความเชื่อมโยงโปร่งคำถาม คมความคิดภาพเชื่อมโยงโปร่งคำถามนามสมมุติฉากในฝันปั้นปลูกตามอยู่ใต้ล่ามาตุคามความสัมพันธ์ รพีพร รพีพรรพีพร ภาพเก่าไหลเวียนย้อนในตาฉัน แม้นไม่เคยพบปะเจอหน้ากัน เป็นนิรันดร์แห่งรักด้วยอักษรา เพียงร่วงวาวอัสดงลงจากแล้ว วามวับแววโคมฉายลงทรงคุณค่า นกเสรีขยับปีกอีกครั้งครา นกเสรีขยับปีกอีกครั้งคราหลับสนิทชิดชีวานิทรารม พลิกกระดาษวาดชีวิตลิขิตไว้ ด้วยหัวใจสุขสดชื่นและขื่นขม สมถะรักสันโดษดิ่งนานนม รุ่งปลายฟ้ามาต่ำตมปมเปล่ากลวง โรคร้ายพรายเพลิงไฟกลิ่นควันปืน สงครามยังหยิบยื่นวันคืนล่วง สันติภาพสันติภาพอาบเลือดเดือดชิงดวง โชคชะตาโลกหล่นร่วงชีพปวงชน ราวอย่างลึกราวอย่างลึกเข้าไปในหลายชีวิต หยาดเหงื่อโทมเสรีสิทธิ์จิตสับสน การเมืองเรื่องของใครใช่มืดมน ความมีอยู่ความเป็นคนถูกปล้นชิง100 ปีรพีพรย้อนภาพเสียง โลกบิดเบี้ยวยังสุ่มเสี่ยงเอียงทุกสิ่ง หลายทิศชนจนทุกยากลำบากจริง เด็กคนเฒ่าถูกทอดทิ้งให้เดียวดาย นิมิตเสกเอกบุรุษมนุษยชาติ แพรวพราวผุดสุดสะอาดดังมาดหมาย ประพันธกรเกตตำนานชาญเชิงชาย ต้นทานสายฉายเปล่งสีรพีพร100 ปีถึงจะมีสักคนหนึ่ง100 ปีถึงจะมีสักคนหนึ่ง เกลากลมกลึงคมชัดเจนเด่นอักษร เป็นมนุษย์ชอบทำคุณเลิศสุนทร ใน100 ปีที่โคจรย้อนวันคืน ความทรงจำความดีงามเปี่ยมความหมาย เขียนนิยายเขียนเรื่องสั้นพลันรู้ตื่น เขียนความเรียงเพียงสอนใจให้หยัดยืน ความดีฟื้นชื่นชีวีรพีพร เขียนชีวิตเขียนชีวิตด้วยจิตใจได้หยัดยืน ความดีฟื้นโลกสักทีรพีพรน้อมคารวะ คุณลุงอุ๊ดครับสุวัฒน์วรดิลกขอบคุณครับ